ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เปิดเบื้องลึกเขมรหงายเงิบแบมือขอเงินสร้างคลองฟูนันเตโชแต่สีจิ้นผิงไม่ให้แถมงดไม่ให้ตลอดทั้งปีแฉจะแย่งลูกค้าเวียดนามจากกรณีเวียดนามเดินหน้าสร้างโครงการสะพานถนนเชื่อมฮาเตียนฟูกัวกลดความจำเป็นพึ่งพาเส้นทางผ่านกัมพูชาขณะเดียวกันจีนค่ะก็มีการลดการลงทุนท่ามกลางความขัดแย้งชายแดนไทยและทำให้กัมพูชาตกอยู่ในภาวะที่ยากลำบากยิ่งขึ้นสำหรับโครงการนี้ของเวียดนามตามแนวเส้นทางเชื่อมฮาเตียนเกาะฟูกัวกเป็นยุทธศาสตร์ทางทะเลครั้งสำคัญของเวียดนามในอ่าวไทยระยะทางรวมกว่า 47 กิโลเมตรซึ่งเส้นทางนี้ค่ะส่งผลต่อความสามารถในการเข้าถึงทางทะเลของกัมพูชาในอนาคตหากคลองฟูนันเตโชเปิดใช้งานจริงโดยโครงการคลองฟูนันเตโชของกัมพูชาเป็นเมกะโปรเจกต์ด้านคมนาคมทางน้ำที่มีมูลค่ากว่า 1.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐได้รับเงินทุนสนับสนุนจาก China Road and Bridge Corporation หรือว่า CRBC บริษัทก่อสร้างยักษ์ใหญ่ของจีนมีเป้าหมายเชื่อมเส้นทางน้ำจากแม่น้ำโขงสู่ทะเลอ่าวไทยโดยตรงลดการพึ่งพาทางเรือและเส้นทางเดินเรือของเวียดนามที่กัมพูชาใช้มาเป็นเวลานานหลายสิบปีทั้งนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะได้เคยมีการนำเสนอไปแล้วว่าสถานการณ์ล่าสุดนั้นทางการจีนได้มีการลดการลงทุนในโครงการดังกล่าวซึ่งหากย้อนไปดูรายงานค่ะเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2568 ที่รอยเตอร์เคยมีการรายงานว่ากัมพูชามีการร้องขอการสนับสนุนทางการเงินจากจีนมากขึ้นหลังจากที่สีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนมีการเยือนกัมพูชาเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2568 ซึ่งก่อนหน้านี้สีจิ้นผิงค่ะเคยมีการเยือนเวียดนามและมาเลเซียสื่อกัมพูชาได้มีการรายงานรัฐบาลกัมพูชามีความใกล้ชิดกับรัฐบาลจีนมาโดยได้รับเงินลงทุนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สำหรับโครงการมากมายตั้งแต่การสร้างถนนตลอดจนการสร้างสนามบินทำให้จีนเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่สุดของกัมพูชาเมียซกเซนซานโฆษกกระทรวงการคลังของกัมพูชาคาดว่าจะมีความร่วมมือในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นโดยเฉพาะโครงการขุดคลองฟูนันเตโชความยาว 180 กิโลเมตรจีนไม่ได้รับปากจะสนับสนุนทางการเงินเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวและไม่ได้ให้เงินสนับสนุนใดๆแก่กัมพูชาในปี 2024 เนื่องจากต้องหันกลับมากระตุ้นการบริโภคภายในประเทศแทนการลงเงินไปกับโครงการต่างประเทศที่ไม่อาจการันตีความสำเร็จได้ขณะที่กัมพูชามีการเปลี่ยนรายละเอียดแถลงการจากเดิมจีนรับผิดชอบค่าใช้จ่าย 100% เหลือเพียง 49% เท่านั้นคิดเป็นมูลค่า 1,700 ล้านดอลลาร์หรือว่าราว 6,525 ล้านบาท หรือประมาณ 4% ของ GDP กัมพูชา จีนและกัมพูชาค่ะพักหลังมานี้มีความตึงเครียดเกี่ยวกับมิจฉาชีพ ซึ่งสีจิ้นผิงได้มีการเร่งให้กัมพูชาจัดการกับการหลอกลวงทางออนไลน์ กัมพูชากล่าวว่าได้เนรเทศมิจฉาชีพชาวจีนกลับประเทศแล้วเป็นจำนวนมาก ซึ่งรวมถึงชาวไต้หวันด้วย นอกจากนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะยังตรวจสอบพบว่าเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2567 นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาร่วมพิธีเปิดโครงการขุดคลองมูลค่า 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเชื่อมเส้นทางน้ำสายใหม่จากแม่น้ำโขงไปสู่ทะเล โดยในพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการที่จัดขึ้นที่เมืองตาแก้วทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงพนมเปญผู้นำเขมรระบุว่าโครงการคลองความยาว 180 กิโลเมตรนี้เป็นโครงการประวัติศาสตร์ เราจะสร้างคลองสายนี้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามฮุนมาเน็ตกล่าว ซึ่งก็เรียกเสียงโห่ร้องยินดีขณะกดปุ่มเปิดโครงการพร้อมกับภริยาคลองฟูนันเตโชจะทอดยาวจากจุดหนึ่งบนแม่น้ำโขงห่างจากกรุงพนมเปญไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราว 1 ชั่วโมงไปจนถึงทะเลในอ่าวไทยและคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2671 ซึ่งสินค้าประมาณ 1 ใน 3 ที่เข้าและออกจากกัมพูชาใช้ท่าเรือของเวียดนามผ่านแม่น้ำโขงแต่ทางการหวังว่าตัวเลขนี้จะลดลงเหลือประมาณ 10% เมื่อคลองเสร็จสมบูรณ์ขนาดที่จำกัดของคลองกว้าง 100 เมตร และลึก 5.4 เมตร ก่อให้เกิดคำถามว่าเป้าหมายทางเศรษฐกิจที่ตั้งไว้นั้นจะบรรลุได้หรือไม่ โดยรัฐบาลกัมพูชาระบุว่าโครงการจะเป็นทางเลือกสำหรับเรือบรรทุกคอนเทนเนอร์ที่ปัจจุบันต้องข้ามไปเข้าในเวียดนามก่อนจะมุ่งหน้าสู่ทะเล ซึ่งทำให้กัมพูชาสามารถเก็บรายได้จากการขนส่งไว้ในประเทศได้อย่างไรก็ตามแม้ว่ากัมพูชาจะเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับปักกิ่ง แต่สมเด็จฮุนเซนปฏิเสธว่าคลองดังกล่าวจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนโครงการพื้นฐาน 1 แถบ 1 เส้นทางของจีน ขณะที่ก็มีการรายงานว่าโครงการดังกล่าวอาจก่อให้เกิดความกลัวในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ที่คลองอาจจะถูกเรือรบของจีนนำไปใช้
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก TL by TSUYOI
เขมรพล่านทั้งประเทศเสียอธิปไตยทะเลให้เวียดนาม กระทรวงการต่างประเทศแจงวุ่น ขณะที่อันวาจุนจนเหวอ7รัฐสำคัญจมบาดาลอพยพกว่าหมื่น จากที่มีการรายงานว่าเวียดนามจะมีการสร้างถนนและท่าเรือในอ่าวปิดทางกัมพูชา ในการค้าขายรับส่งสินค้า ทั้งยังอาจจะสูญเสียอธิปไตยในทะเลด้วยขณะที่ความเคลื่อนไหวของพันธมิตรอย่างมาเลเซียที่อาสาจะช่วยไทย ล่าสุดก็ปรากฏถึงอุทกภัยร้ายแรงในประเทศด้วย ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา ได้มีการออกมาเรียกร้องให้ประชาชนยุติการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับโครงการสร้างถนนข้ามทะเลเชื่อมเกาะเตียนไห่จังหวัดอานซางไปยังเกาะฟูกัวของเวียดนาม โดยข้อเรียกร้องดังกล่าวเกิดขึ้นจากการตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับโพสต์ที่กำลังส่งต่อกันอย่างแพร่หลายบนโลกโซเชียลที่ระบุว่าเวียดนามกำลังดำเนินการโครงการสร้างถนนข้ามทะเลเชื่อมเกาะเตียนไห่จังหวัดอานซางกับเกาะฟูกัวกเป็นการละเมิดข้อตกลงว่าด้วยน่านน้ำประวัติศาสตร์กัมพูชาและเวียดนามในปี 2525 โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาชี้แจงว่าตามที่เอกอัครราชทูตเวียดนามยืนยันและข้อมูลที่ได้รับจากสถานทูตเวียดนามประจำกรุงพนมเปญไม่มีโครงการสร้างถนนที่ละเมิดข้อตกลงระหว่างสองประเทศดังที่เผยแพร่กันอยู่บนโซเชียลมีเดีย ภาพการสร้างถนนที่เห็นในโพสต์โซเชียลมีเดียแท้จริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างถนนไปยังท่าเรืออเนกประสงค์ของเมืองฮาเตียนที่อยู่ในเขตแดนของเวียดนามกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชายังเรียกร้องให้ประชาชนหยุดการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องที่อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดและส่งผลกระทบทางลบต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างกัมพูชาและเวียดนามขณะที่ในวันเดียวกันสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติมาเลเซียได้มีการออกมารายงานนับจนถึงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้ประชาชน 11,009 คนจาก 3,839 ครัวเรือนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในรัฐเกดะ รัฐกันตัน รัฐปีนัง รัฐเประ รัฐปาลิส รัฐสลังงอ และรัฐตรังกานู พื้นที่ได้รับผลกระทบหนักสุดคืออำเภอตุมปัด รัฐกลันตัง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศไทยโดยที่รัฐกลันตังมีชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า 8,200 คน แต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเร่งอพยพชาวบ้านออกจากบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วม และได้มีการเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราว6แห่งในรัฐที่ประสบภัย ส่วนประชาชนประมาณ 400 คนที่ถูกตัดขาดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัฐปารีสหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องทำให้เกิดดินโคลนถล่มซึ่งสำนักข่าวเบอร์นามาของทางการมาเลเซียได้มีการรายงานเมื่อค่ำคืนวันเดียวกันว่าได้รับการช่วยเหลืออพยพไปยังมัสยิดบนที่สูงอย่างปลอดภัยแล้ว พื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของมาเลเซียมักเผชิญสถานการณ์น้ำท่วมบ่อยครั้งในช่วงฤดูฝนที่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนมีนาคม ซึ่งในแต่ละปีทำให้มีประชาชนไร้ที่อยู่อาศัยหลายพันคน
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด